สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจานโปรดนำเสนอเมนูห่อหมกปลาใบยอนะคะ เป็นเมนูเด็ดของที่บ้านที่ทำทานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีใบยอนะคะ มากน้อยตามชอบนะคะ กะให้พอดีกับปลาของเรา ปลานิลค่ะ ปลานิลแล่นะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 200 กรัมค่ะ กะทินะคะ วันนี้ใช้หัวกะทิ 250 ml นะคะ 1 กล่อง ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ พริกแกง 2 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแดงหั่นฝอยสำหรับตกแต่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือกระทงนะคะ อันนี้ทำได้ตามใจชอบ ถ้าใครไม่ทำกระทงก็ใช้กล่องหรือภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ ที่สามารถใส่ได้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยเราใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกะทิ กะทิเราจะใส่เพียงไม่เยอะก่อนนะคะ แล้วก็คนก่อน คนให้เข้ากันนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เล็กน้อย เพราะว่าพริกแกงเราเค็มอยู่แล้วนะคะ น้ำปลานะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอคนจนเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ชิมก่อนนะคะ รสชาติกำลังดีแล้วค่ะ รสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะคนไปทางเดียวกันนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ใส่ไข่ไก่ไป 1 ฟองนะคะ แล้วก็คนไปทางเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ คนจนให้เหนียวนะคะ อาจจะคนนานสักหน่อยนะคะ เพื่อให้ปลาเหนียวแล้วก็อร่อยนะคะ เราเติมกะทิไปอีกนิดเดียวนะคะ ไม่หมดกล่องนะคะ กะทิ1กล่องเราใช้แค่ครึ่งกล่องพอค่ะ เพราะเดี๋ยวจะเหลวเกิน ใส่แป้งข้าวโพดไปเล็กน้อยพอนะคะ เมื่อกี้เราตวงไว้1ช้อนโต๊ะ แต่เราใส่แค่หยิบมือก็พอค่ะ เพื่อพอให้เขาเหนียวแค่นั้นก็พอค่ะ เราไม่ต้องการแป้ง เหนียวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่กระทงได้เลยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเนี่ย เหนียว เป็นสูตรเด็ดเลยนะคะ สูตรนี้ ใส่ใบยอที่เราเตรียมไว้นะคะ รองก้นนะคะ เราโรยใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริก ตกแต่งนิดหน่อย เราก็วอร์มน้ำจนเดือดได้แล้วนะคะ ตั้งซึ้งที่ใส่ห่อหมกแล้วลงไปนะคะ เราจะนึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ห่อหมกก็สุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ ยกลงแล้วพักไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกะทิเพื่อราดที่หน้าให้สวยงามนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทำกะทิไว้สำหรับราดห่อหมกของเราให้สวยงามนะคะ ถ้าใครไม่ต้องราดก็ได้ค่ะ แค่นั้นก็เสร็จ แต่ว่าถ้าราดแล้วมันจะดูสวยงามนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ กะทิประมาณสัก 1 ถ้วยตวง กะทิกับแป้งข้าวโพดที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไป เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วค่อยๆคน พอมันร้อนเราค่อยยกลงนะคะ ไฟอ่อนนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ ได้แล้วค่ะ เรามาตักราดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูนะคะ เนื้อปลาเน้นๆเลยนะคะ อร่อยมาก ต้องกินกับใบยอด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เห็นเนื้อปลาอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลาของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ น่าทานมาก แต่อร่อยจริงๆค่ะ สูตรนี้ลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ทานกับใบยอออกรสชาติขมๆ มันๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ใบยอก็ซื้อได้ตามตลาดนะคะ เดี๋ยวขอไปทานก่อนนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ